ตัวนั้น
อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรคะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะคะหนู
กด Subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดทุก EP จ้า
ตอนนี้เราอยู่วัดบึงกระดานนะจ๊ะ หลังจากที่เราทำบุญกันเรียบร้อยแล้วนะคะ บริเวณนี้เนี่ยจะเป็นท่าน้ำนะคะ จะมีให้อาหารปลานะคะ เราไปบูชา
และดูข้างหลังกันไหมคะ
อาหารปลาข้างบนนะคะ ก็เลยพาหลานเพลินกับยีจอมมาให้อาหารปลากันจ้า
สวัสดีค่ะมาดูตรงนี้เลยค่ะใช่ตัวนั้น
อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรคะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ หนูคิดหนูเรียกว่าปลาทองค่ะ
ไหนปลาไหน
ปลาตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
ที่หน้ามันแดดๆเนี่ยนะ
ที่ที่มันมองเราแล้วมันก็อ้าปากอะที่นั่นมันน่าเกลียดนิดนึงอะ
เฮ้ยนี่มันเป็นปลาเผือกอะ
ปลาเผือกปลาต้มคือปลาเผือก
อุ้ยน้องพ่อดูตัวนี้นี่ใหญ่มากเลย
ใหญ่มากเลย ว้าวค่ะเฮ้ยพี่จามันเจอปลาตัวยักษ์เมื่อกี้หนูเจอปลายักษ์ก็หางปลายักษ์อะ
เพลินกับยี่จ๋อมพามาที่ไหนคะ
ปลาค่ะโอ้โหปลาสาดน้ำใส่หนูค่ะดูสิคะ
เปียกหมดเลย
ดูสิอ่า เราพามาชมนะคะ นี่
อันนี้คือปลาเยอะมากเลยนะคะถ้าใครตกลงไปกลายเป็น
เขาเรียกปลาอะไรนะคะรู้ไหม
นู่นนู่นนู่นปลาปลายักษ์ปลายักษ์ปลายักษ์นู่นปลายักษ์
อันนี้คือเขาเขาเรียกว่าปลาอะไรปลาสวายใช่ไหมคะ
ไม่รู้ปลาอะไรอะแต่มันหนูเรียกว่าปลายักษ์เฮ้ยปลาดุกยักษ์ปลาดุกยักษ์ปลาดุกยักษ์เฮ้ยปลาตัวใหญ่มากค่ะต้องดูตรงนู้นสิมันดำน้ำ
อันนี้ อันนี้ปลาทั้งโก น้องเพลินบอกสิมาให้อาหารปลาได้นะคะ
ใช่ค่ะมาให้อาหารปลาได้นะคะ แล้วก็ปลาเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ถ้าใครตกลงไป คืออาหารปลาค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
วัดอะไรคะอีจ๋อม
วัด
วัดดึงกระอะไร
วัดบึงกระดานค่ะ
อ๋อวัดบึงกระดาน
โอ้ยยิงจอมลืม
กระดาษหรือเปล่า
กระดาน
หนูมาดูปลาเล่น หนูอยากเห็นปลาตัวใหญ่
กด Subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดทุก EP จ้า